นี่นะคะ วิถีชีวิตของเด็ก ชาวชนบท ทุกคน สวัสดีค่ะก่อน เห็นไหมอ้าว กระโดดให้เขาดูซิว่าบ้านเราก็ มีสะพานกระโดด
โอ้ย
โอ้โห
สระว่ายน้ำธรรมชาติ
พร้อมกัน โอ้
เป็นไง
เป็นไง
พี่ยิ่งยงสนใจไหมครับสักตูมไหมครับ
ไม่ฮะผมแต่ก่อนผมก็เล่นแบบนี้แหละ ห้วยนี่แหละผมเล่นนะครับสมัยก่อนฮะก็อย่างนี้แหละครับ
อ้าวขึ้นมาพร้อมกันแล้วกระโดดพร้อมกันลูก
เอาขึ้นมาพร้อมๆกันแล้วโดดพร้อมกันเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอเพื่อนก่อน
ดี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 
รอเพื่อนก่อนเร็ว
ระวังโดนหัวกันนะ
อ้วนมา
ดีดี
โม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 
ดีดี
ล้างโมล้างโมล้างโม
เร็วเร็ว เร็วเร็วลูก
ล้างโมล้างโม
อ้าว อ้าวใครกระโดดก่อน
แล้ว
ไม่ว่ายน้ำไม่เป็นไม่ต้องโดดอันตรายเอาคนที่โดดได้กระโดด
โดดมาใครโดดใครจะโดดมา
ไป
1 2 3
โอ้
เฮ้ยระวังหัวเพื่อน
ระวังลูก
อ้าวต้อม
โอ้ โอ
ต้อม้
ท่าสวยท่าสวย ท่าสวย
สนุกนะครับเนี่ยเด็กเขาไม่รู้จักร้อนจากอะไรนะสนุกอย่าง
เนาะเนาะ
โอ
เด็ก
เดียวเลย
เคครับ
ใช่ แล้วพวกเราก็เป็นกันอย่างนี้แหละตอนเด็กๆนะคะทุกวันนี้ก็เป็นอย่างเงี้ย
นี่นึกถึงตัวเองตอนเด็กๆเหมือนภาพซ้อนเลย